อืม แบ็กรวมตัว เดี๋ยวนี่ตัวอะไรเดี๋ยว <laughs> จากครั้งก่อนท่านผู้ชมที่ผมได้ทำการทำเวอร์ชันนี้ครับ เจ้าแบ็กทุกเวอร์ชันนั่นเองท่านผู้ชม ผมก็ได้คอมเมนต์เอาไว้นะครับ ใครมีเวอร์ชันเจ๋งๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาจัดมาเด้ผมอยากรู้นะครับ ว่าผมเนี่ยพลาดเวอร์ชันอะไรไปบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าตัวเองเนี่ยคิดว่าเก็บ Sprunki เนี่ยอาจจะครบแล้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเออหลายๆเวอร์ชันเนี่ยผมเล่นไปเยอะมากๆ แต่หลังจากเจ้าซีรีส์ Sprunki ที่ผู้ชมแนะนำมาแล้วผมพลาดไป ผมรู้ได้เลยว่า <laughs> เวอร์ชันเจ๋งๆเนี่ยมีอีกเพียบเนี่ยอะไรเนี่ยอ่ะมาดูหน่อยสิว่าท่านผู้ชมนะครับจะแนะนำอะไรมาบ้าง อันแรก Sprunki Links Sprunki Phase สี่แบบ alternate <laughs> alternate เลยเหรอ มี Silly Sprunki Mode Dark อันนี้ดูเรียบร้อย มี Sprunki Definitive Phase เจ็ด <laughs> Definitive ก็คือขั้นสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาสักกี่อันก่อนดี เอาเป็นว่าใครที่คอมเมนต์ก่อนก็ได้ก่อนแล้วกันนะผู้ชม โอเคเรียบร้อย ผมเอามาประมาณนี้ มี Sprunki Links Sprunki Phase สี่ Alternate Sprunki Definitive Phase เจ็ด Sprunki Toons นะครับ อันแรก Spun Links โอ้โห มีอยู่จริงครับ มีอะไรเนี่ย <laughs> มันดูแปลกๆนะ อ่ะ โอ้ มีคนนั่งสมาธิอยู่ด้วย <laughs> นี่มันอะไรดำๆเนี่ย บ้านคนอ่ะ อืม mod นี้นะครับ มีเอ่อมีแฟลชนะครับ ระวังด้วย โอ้โห น่ารักเชียว โอ้ มีแต่มีมีมีอันแปลกๆอยู่ด้วย ไม่มีเจ้าแบ็คหรออ่ะเจ้าแบ็คอยู่ไหน <laughs> เนี่ยเจ้าแบ็คอืม มีบ้านกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง เจ้าแบ็คอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ และทุกคนมานั่งสมาธิกันอยู่ เอาละโอ้ยน่ารักแฮะ โอ้ อืม โอ้ น่ารักเวลาใส่ท่านผู้ชม โอ้ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนะ มันจะตีโอ้ โอ้โห อะฮะ โอ้ ภาพน่ารักไม่ได้ช่วยแล้วผู้ชม โอ้โห กองคลั่งจะจัด ไม่มิสเตอร์ฟันบอท โอ้โห โอ้ โอ้ I am very fragile ฉันเนี่ยเปราะบางอย่างมาก เปราะบางก็แย่ <laughs> แกเป็นหุ่นยนต์นะเฟ้ย โอ้โห จะมาเปราะบางอะไรแถวนี้ <laughs> ขี้โม้ให้เห็น อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้โห อ่ะ ไปอีกหนึ่งจังหวะ one two three phase สอง โอ้โห นี่มันแค่จังหวะกองท่านผู้ชม โอ้โห บ้าจัดจัดตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ใคร นี่เกรย์เหรอ ไม่ใช่ เกรย์อยู่นี่ นี่ใคร <laughs> อืม เจ้าเกรย์ ปอกแป๊ก ปอกแป๊กหมวกใหญ่ไปนะพี่ น่าจะเลือกไซส์ผิดหรือเปล่า <laughs> ปิดตาไปแล้ว โอ้เฮ้ย เฮ้ย แปลกแฮะ เป็นเบรดที่แปลกแล้ว โอ้ อ่ามีเสียงนกเสียงกาเบาๆท่านผู้ชม background และรวมกัน one two ใช้ได้ท่านผู้ชมไม่ได้แย่เลยท่านผู้ชมแต่ว่าเจ้าเกรย์เนี่ยอาจจะโอ้ใช้ได้นะ อ่าเจ้าเกรย์อ่อนนะครับ คือถ้ามีแค่นี้คือกองแบบเดือดจะจัด <laughs> ตัวนี้ต่อไปใครเนี่ย What เอาเจ้าเกรย์มารวมกันน่าจะอุ้ย มันมันมันใช้ได้นะมันมันไม่ได้แย่นะ อ่าถ้ารวมกันล่ะท่านผู้ชม one two three โอ้ใช้ได้ท่านผู้ชม ไงกิดการ์ด ไม่เจอนานเฮ้ยหายไปไหน เออปีนขึ้นมา เอ้ยใครมองไม่เห็นบ้างเนี่ยรู้ไหมมันปีนยากแค่ไหนเนี่ยอ้าว <laughs> อ๋อกรีดเองตกเองอืมเดี๋ยวก็ต้องปีนขึ้นมาใหม่นั่นไง เฮ้ยใครผลักเราลงไปเนี่ยกูสาห์จะมาร้องเพลงด้วยทำไมต้องผลักกัน เอ้ยใครผลักเราไปอีกแกนั่นแหละทำตัวเอง <laughs> น่ารักไปหมดเลยท่านผู้ชม เอาเจ้าสกายมันโอ้น้องน่ารักมาก โอ้ โอ้เพลงน่ารักแฮะ อ่ะถ้าเป็นเมโลดี้ ประมาณนี้ นี่คือเซตแรกทั้งหมดท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเซตต่อไปนะฮะ เพลงมันใช้ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็น่ารักบวกกับความเดือด แล้ว โอ้แล้วเจ้าม่วงล่ะ ต้นไม้ มาครับ <laughs> เอาเมโลดี้มาให้หมดครับท่านผู้ชม โอ้โห อ่าใช้ได้ท่านผู้ชม อ่า เพลงมันน่ารักทุกตัวแล้วท่านผู้ชม <laughs> หมวกใหญ่มากอันนี้ ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ วัด <laughs> อ๋อ เป่าผิวครับเป่าผิว แวนด้าพิงกี้ ไม้หมดแล้วมัสตาร์ด มาจากไหนอีกเนี่ย โอ้น่ารักไปหมดเลย <laughs> น่ารักมากเลยแต่ละตัว โอ้นี่เสียงแหลมมากโอ้นี่แหลมหนักกว่าเดิม อันนี้ล่ะ ไม่ไม่เงยเฮ้ยมาด้าเงยเหมือนเดิมเจ้าแมวมา อ่ะเหลือแถวสุดท้ายแล้วผู้ชมอันนี้คือเป็นงานวันเกิดเหรอเนี่ยโอ้ โอ้ อ่ะฮะโอ้ ถ้าเพิ่มจังหวะเข้าไป <laughs> จะเป็นไงความเดือดมาครับ โอ้ใช้ได้ หัวใจถังขยะอ๋ออะไรนี่ นะ อ๋อ <laughs> โอ้ใช้ได้อ่ะตัวหัวใจนี่ล่ะ โอ้ เป็นเครื่องเป่าทำเป็ดท่านผู้ชม โอ้โหรวม one two เป็นเพลงที่แปลกดีแต่ชอบ ใช้ได้ครับ เออตัวนี้มันเจ้าตัวดำน้ำนี่ ใช่เลย โอ้ยชันนี้น่ารักแฮะ <laughs> อ่ามันไม้หมดไม้หมด อันนี้คือเจ้าแบ็คแน่เลยแล้วตัวนี้ล่ะ เออ เจ้าแบ็ค โอ้ อ๋อ โอ้ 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 จังหวะเปลี่ยนท่านผู้ชม อ่า เดือดจัดเอากองเข้ามาหน่อยไม่มีเจ้าแบ็คเวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรไม่มีด้าน dark ไม่มี อือหือมีแต่ด้านสดใสแต่ความเดือดตัวสุดท้ายนี่มันอะไรอ่ะ โอ้ อ่ะ ถ้าใส่ จังหวะกลองเข้ามาอีก โอ้ โอ้ผมคิดว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยทำกลองมาดีมากนะท่านผู้ชมเมโลดี้ผมอาจจะแบบมันน่ารักเกินไปแต่ว่าผมชอบความเดือดท่านผู้ชมอ่ะฮะวู้ อ่ะตัวสุดท้ายเจ้าตัวนี้เพิ่มจังหวะ อ๋อ อ่ะตัวนี้ออกเอา ถังขยะเข้ามา อาจจะช่วย อ่ะ ตัวไหนทำจังหวะได้อีกมีแค่นี้แหละ อ๋อ คือจังหวะกองมันเดือดท่านผู้ชมไม่ใช่อะไรเลยเวอร์ชันนี้ อือหือ โอ้โหเทพแห่งกองเทพแห่งกองชุด ผมยกให้เวอร์ชันนี้แล้วกัน <laughs> สุดจริงๆสำหรับเจ้า Sprunki Links นะครับท่านผู้ชมไม่มีด้าน dark ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะอีกอันหนึ่งนั่นก็คือที่ผมต้องการนะครับก็คือเจ้า Sprunki Green Core นะท่านผู้ชมอ่ะเอามาแทนที่เห็นมาเยอะมากเลยท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Green Core นี่ไงเขียวๆอย่างนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะฮอตฮิตกันหรือเปล่าอ่ะมาอีกสักหนึ่งเวอร์ชัน Green Core มีตัวพิเศษสองตัวข้างบนแล้วก็มีคำอธิบายไหมเครดิตครับคือประมาณนี้เอาละเจ้าโอเลสโอ้โหตัวพี่ใหญ่มากอุ๊ เออปกติ โอ้ยเขาเคาะตามจังหวะเลยท่านผู้ชมเอ๊ะไม่มีอะไรพิเศษครับ เออ เจ้ากองมาก่อนเลยท่านผู้ชมเซตกอง โอ้ ไม่แย่ อ่ะฮะเป็นกองที่ค่อนข้าง basic ท่านผู้ชมครับเทียบกับ Sprunki Links เมื่อกี้นะไม่ได้ <laughs> อ่าตัวนี้ โอ้ อ่ะฮะ เป็นเสียงแบบ กองบวก ไอตัวนี้อะไรอ่ะกิ้งกิ้งกระคังทวันโกมาครับ โอ้เป็นตบมือเล็กน้อย one two three let's go โอ้เจ้าแบบเจ้าเจ้ากรีเจ้าเกรทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ไขมัดเกร และตัวสุดท้ายแล้วผู้ชม โอ้ <laughs> ปอกปอกแป๊กแป๊ก เป็นเมโลดี้เฉยเลยรอบนี้ ทำไมเสียงเพราะอย่างนี้ล่ะ อันนี้คือไม่ตกใจ โอ้ โอ้ ถือว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างผ่อนคลายท่านผู้ชมแต่ก็ค่อนข้างแบบ mystery นะมีความลึกลับอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางรวมหน่อยท่านผู้ชม เออใช้ได้ใช้ได้ถือว่า น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับรอดูเจ้าแบ็คนะครับอันนี้น้ำจิ้มแบบชิวๆ <laughs> ฟังได้เรื่อยๆ ไปเซตต่อไปกรีดการ์ดโอ้กรีดการ์ด โอ้กรีดการ์ดมาเป็นเมโลดี้เฉย <laughs> แกเป็นใครเนี่ย โอ้แล้วเพลงเพราะซะด้วย โอ้ เอ้ยเหมือนเพลงไอเนี้ยเพลงจีนอะ ใช่เลย อ้าวสกายถ่ายรูป โดทิศโอ้โหโดทิศเวทมนต์ไปแล้ว โอ้มัน <laughs> เจ้าสกายกลายเป็นกิดเออเขาเรียกว่าเออกิดการ์ดไปแล้วอะไรเนี่ย แล้วตัวนี้ โอ้เป็นเพลงชิวๆอันนี้ก็จีน รวม และเจ้าโอ้เจ้าม่วง โอ้ เนี่ยเพลงมันเพราะมาก โอ้โห ขาดกับเวอร์ชันเมื่อกี้เลยนี่มันไพเราะสุดๆด้วยชม โอ้โหหลับได้ <laughs> ประมาณนี้ท่านผู้ชมไป ต้นไม้ ไซมอน โอ้เริ่มแล้ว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 อ๋อ เริ่มแล้วครับ โอ้ไซมอนร้องไห้ ทุกคนปกติ มีแค่ไซมอนเท่านั้นที่โดนท่อ ทำไมล่ะ เนื้อร้องมีไหม แวนด้าโอ้โห
Way up in the sky,
โอ้
super high,
มีเนื้อร้อง
in the yellow,
โอ้
the sun so mellow,
โอ้โห
watching
เวอร์ชันนี้เพราะมาก
the clouds that flow,
พูดได้ว่าอะไรอ่ะ
islands all around, staying safe and sound.
เนี่ยทำไมมันคำแบบ
Up in the sky,
คำมันลวนอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะ
super floating in the yellow,
โอ้แต่ว่าเพราะมากครับ
sun so mellow, watching
แวนด้านี่แกเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วเนี่ย
clouds that
สองตัวแล้วผู้ชม โอ้โห และตัวสุดท้ายคือเจ้าแบ็ค จะมีด้านดังไหม โอ้ <laughs> เจ้าแบ็คมาร้องเองเลย มีตัวพิเศษอีกสองตัว แวนด้าเนี่ยไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย เอาล่ะ ฟังหน่อย อ๋อ อ่ะฮะฮู้ ฮู้ โอ้โห ใช้ได้ผู้ชมอ่านอารมณ์หน่อย เนื้อเพลง เมโลดี้หลัก อ่าแล้วก็เจ้าแบ็คเป็นเมโลดี้เพราะมากตัวนี้
Staying safe and sound.
อ่ะฮะ ครบเรียบร้อยประมาณนี้ทำไมตัวมันใหญ่มาก one two let's go ประมาณนี้นะครับ โอ้เป็นเพลงที่ค่อนข้างเพราะท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Sprunki Green Core นะครับ วันนี้ประมาณนี้ขอรายการท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเวอร์ชันอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูนอกรอบเอาเนาะอันไหนน่าสนใจ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ ใครสนใจเวอร์ชันอะไรที่ผมพลาดไป คอมเมนต์ได้เลยนะครับ พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ See you ผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม